วันนี้ก็จะเป็น กรุณาถ่ายวิดีโอนะครับ ที วี LG ห้าสิบห้า นิ้ว Ultra เอช ดี สี่ เค นะครับ ที่ผมสั่งมาจาก Lazada ตอนนี้ก็มาดูสภาพภายนอกก็ ไม่บุบสลายนะ แต่ผมมั่นใจว่า LG นี่ไม่น่าจะแตกนะครับ เพราะว่าขอบมันแข็งกว่ายี่ห้ออื่น เดี๋ยวจะ ทำการแกะออกก่อนนะครับ เพราะว่านี่ครับบอกถ้าไม่ถ่ายวิดีโอไว้จะไม่ ไม่รับประกันนะครับอ่าโอเค แล้วก็ทำการ ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะครับ การแกะ อันนี้ส่งมาทาง แฟลชนะครับ ส่งมาทางแฟลช ถ้าส่งนิมเอ็กเพรสนี่ผมว่ามันน่าจะ โอเคกว่านะครับ ดีกว่าส่งแฟลชนะ นะครับเดี๋ยว ไอ้พลาสติกตัวข้างล่างนี่เรายังไม่เอาออกนะครับ เราก็จะเปิดเฉพาะฝาบนนี่เลยนะครับ อ่า โอเค ดูความเรียบร้อยกันนะครับ อืม ตอนนี้ก็จะเป็นขานะครับ ขา เดี๋ยวเราดูก่อนว่ากล่องมีรอยบุบไหม ไม่มีนะ กล่องไม่มีรอยบุบ โอเค สายปลั๊กไฟนะครับ ขานะครับ สายปลั๊กไฟ โฟมออกนะครับ ดูสภาพทั่วๆไปก่อน โอเคครับ มันแตกไหม ดูจอก่อน ด้านบนไม่มีปัญหา ด้านนี้ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยว ทำการแกะจอออกมาก่อน ทำการแกะนะครับ ไม่มีรอยแตกนะ ถ้าแตกนี่มันก็จะบุบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กดู ถ้าเปิดติดก็จบนะครับ เปิดติดก็ปิดงานเลยนะครับ โอเค ไม่แตกนะ ไม่มีรอยแตก โอเคนะครับ จอเรียบร้อยอยู่นะ รุ่นนี้จะมี เป็นสมาร์ททีวีเล่นเน็ตได้เลยนะครับ มี Wi-Fi ด้วยนะครับรุ่นนี้ จะมีชุด Wi-Fi ชุด Opto Audio แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี นะครับ มีเฉพาะ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี สอง หนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ เอช ดี เอ็ม ไอ สองก็หนึ่ง ยู เอส บี นะครับ รุ่นนี้ Input จะน้อยหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test เปิดดูก่อน โอเคนะครับ เปิดติดแล้วตอนนี้ ทำการ กำลัง ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม เก้า แปด สาม กำลังใส่ password นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ไปด้วย อ๋อ เหมือน ต้อง back คืนก่อน อันนี้ผมไม่ได้ต่อสายการ์ดนะครับ เดี๋ยวให้มันค้นหาช่องไปก่อน เดี๋ยวให้เครื่องสแกนไปก่อนนะครับ โอเค ห้าสิบห้านิ้วครับ รุ่นนี้จะถือว่า เสร็จสิ้นนะครับ ภาพเคลื่อนไหวนะครับ ที่ ป้องกันพิกเซลเสียหรือพิกเซลตายนะครับ ก็จะมี ภาพเคลื่อนไหวลักษณะนี้อยู่ Input เข้ามา home ปุ่ม home นะครับ ปุ่ม home นี้ก็ลองดูว่าจะเล่น YouTube ได้หรือเปล่า นี่เป็นปุ่ม home นะครับตอนนี้ YouTube มาแล้วนะครับ อันนี้แล้วก็ สามารถที่จะดูได้ เป็นรุ่นนี้เป็น สี่ เค นะครับ รุ่นนี้ ที วี สี่ เค มีอะไรไม่มี
Baby Bus คลิกที่นี่เพื่อกด subscribe ครับ เดี๋ยวแม่รีบกลับมานะ อย่าเปิดประตูให้คนแปลกหน้ารู้ไหมจ๊ะ โอเค ไม่ต้อง
ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้อยู่